อย่าให้นาฬิกาจับเวลามาขโมยรอยยิ้มของลูกเราไป ดอกไม้แต่ละชนิดบานไม่พร้อมกัน บทเรียนชีวิตจากนาฬิกาจับเวลาที่ขอบสระ เคยไหมครับ นั่งลุ้นลูกอยู่บนสแตน แล้วเผลอแอบดูเวลาในลู่วิ่งข้างๆ เคยไหมครับที่เผลอถามตัวเองเงียบๆว่าทำไมลูกเราซ้อมหนักพอกัน แต่เวลาไม่ลงเท่าบ้านนั้นสักที ในโลกของกีฬาว่ายน้ำเยาวชน นาฬิกาจับเวลามักเป็นตัวกำหนดความสุขของผู้ปกครอง แต่ในฐานะคนทำเพจติดขอบสระผมอยากชวนทุกคนลองวางนาฬิกาลงสักครู่ แล้วมองเด็กๆ เป็นดอกไม้ในสวนขนาดใหญ่ดูครับ จังหวะชีวิตที่ไม่มีสูตรสำเร็จ เด็กแต่ละคนมีนาฬิกาชีวภาพไม่เหมือนกันครับ นักวิทยาศาสตร์การกีฬาบอกเราเสมอว่ามีเด็กกลุ่ม Early Bloomer ที่ร่างกายโตเร็ว พละกำลังพุ่งทะยานตั้งแต่ประถม แต่อย่าลืมว่ายังมีกลุ่ม Late Bloomer ที่ค่อยๆ สะสมทักษะอย่างเงียบเชียบ รอวันที่ร่างกายสมบูรณ์เต็มที่ในช่วงวัยรุ่นเพื่อจะพุ่งแซง ดอกไม้ฤดูร้อน บานเร็ว สดใส ให้เราเห็นผลลัพธ์ไว ดอกไม้ฤดูหนาว ต้องผ่านความอดทนและอากาศที่หนาวเย็น แต่เมื่อบานแล้วจะแข็งแรงและยั่งยืน การกดดันลูกเพราะอยากให้เขาทันเพื่อน หรือเปรียบเทียบลูกกับบ้านอื่นบ่อยๆ คือการดึงกลีบดอกไม้ให้บานเร็วขึ้น ผลที่ได้อาจเป็นความสำเร็จชั่วคราว แต่เด็กมักจะจบลงด้วยภาวะเบิร์นเอาท์หรือหมดไฟ แล้วเลิกว่ายน้ำไปก่อนเวลาอันควร ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดที่เหรียญทอง ติดขอบสระแห่งนี้เราอยากให้ทุกคนระลึกเสมอว่า ปลายทางของการส่งลูกว่ายน้ำไม่ใช่เพียงแค่ให้เขาเป็นแชมป์แต่คือการสร้างคน เด็กที่แพ้เป็นจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ล้มแล้วลุกไว เด็กที่อดทนรอวันที่ตัวเองบาน จะเป็นคนที่มีความเพียรพยายามสูง ไม่ว่าวันนี้ลูกของคุณจะเป็นดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน หรือยังเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์ใต้ดิน หน้าที่ของเราคือ รดน้ำด้วยความเข้าใจ พรวนดินด้วยกำลังใจ และให้แสงแดดด้วยรอยยิ้ม วันหนึ่งเมื่อเวลาของเขาถึง เขาจะบานสะพรั่งอย่างสง่างามในแบบของเขาแน่นอนครับ จงเป็นดอกไม้ที่อดทน เพื่อที่จะบานอย่างสง่างามในเวลาที่เหมาะสม ไม่ต้องรีบแซงใคร แค่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองก็พอ วันนี้เวลาอาจจะยังไม่ลด เหรียญอาจจะยังไม่มี แต่อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ เพราะความแข็งแกร่งไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว ทุกๆ สโตรกที่หนูว่ายคือการสะสมแต้มบุญของความสำเร็จในอนาคต สู้ต่อไปนะครับ พวกเราติดขอบสระคอยเชียร์อยู่นะ